เอาเลยครับ สวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้ครับผมบอกเลยว่าถูกใจสายฟรีแน่นอนนะฮะ พอคลิปนี้ครับผมจะมาเอาสายฟรีครับ vs เทพทูนั่นเองนะครับ เทพทูคือแบบ สายเติมอ่ะคือแบบเสื้อตาลอ่ะนั่นเองนะฮะแต่คลิปนี้ครับคือผมไม่ได้จัดฉากอะไรทั้งนั้นนะครับผมคือเป็นการที่ผมจะทำคลิปรีวิวมอฟฟี่นะฮะแต่ดันไปเจอเทพทูครับ โหดทุกตัวฮะ epic boost ทั้งทีมครับผม เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะว่าทีมเขาเป็นยังไงครับ แล้วก็ในเกมจะมันแค่ไหนครับผมไปชมกันเลยฮะ ก่อนเข้ารับก่อนเฮ้ยอะไรวะก่อนเข้าไปชมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับผมแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไปฮะ let's go
A few moments later.
มาครับเอามอฟฟี่มาเจอครับในเกมนี้ฮะ บอกเลยว่า มันแน่นอนครับผมแล้วหัวตั้งด้วยครับ เดี๋ยวรู้จักและรักเลยบอกก่อนนะฮะมอฟฟี่ของเรานะฮะ ดูทีมเขานะครับผม ฮะ ฮะ ผมตาฝาดไปหรือเปล่านี่ฟิกตายหนึ่ง ฮะ กองหน้าฮะเขาหู epic boost ที่คนใช้คนมากๆนะครับ เอโต้เนี่ยฮะชินโก้กลางรุก จูดเบลลิงแฮม โชว์ไทม์ เมสซี่ร้อยห้า กลางรับ บาติวีล่ากวาดิโอล่า ซ้ายใครวะ ลืมชื่อละ แล้วก็หลังปูโยกับอาหลังของมิลานที่ตัวเล็กๆอ่ะไอ้ตัวตัวเล็กสองตัวนะครับ ไปเจอของเปิดมง ขวา ไมคอน แล้วก็นี่ครับ โกปีเตอร์เช็คล่างไม่ใส่หมวก เชโดเอาดิ ก็มาดิ ผมไม่กลัวหรอก เดี๋ยวเจอเพชรในต้มผม มอฟฟี่ตัวบังฮะ let's go ไป <laughs> บอกเลยครับ ไม่มีหรอก เดี๋ยวทำให้คนดูรู้ฮะ สายฟรีก็ดีเหมือนกันนะเว้ย มาครับทุกคนนะ บอกเลยจะเจอสายฟรีผม แล้วจะรู้จักกันรักเลยแค่นั้นแหละ ไปครับเดลิงฮะใจเย็นนะผมเอโต้ครับ แต่เอโต้ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวที่แบบแม่งวิ่งโกงสุดละ วิ่งแบบเดียวหลุดอะผมงงอะ วีล่าเหรอเดี๋ยวเจอมอฟฟี่หนู เดี๋ยวเจอ ไปครับ ไปครับ เพื่อน โอ้โห แทงก็ผิดตัว ไปดี้ผมก็รออยู่นะ <laughs> อลิกิเมนโดครับ แต่ทีนึงครับ ไมคงไมคอนอะไรกันเลยเถอะ นี่ไง ไมคอนอะไร ไมคอนเดี๋ยวเจอไปดี้กับอะไรกิบันโดครับ บอกเลย บอกเลยฮะ เดี๋ยวเจอแน่ ไมคอนน่ะ สองตอนนี้บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะฮะ ผมหลอกไมคอนให้หัวทีมด้วย แบ็คที่ตึงใช่ไหมของมิลานใช่ไหมฮะเดี๋ยวเจอกัน มาครับผมมงครับ เอโต้เหรอ เอโต้เหรอ เดี๋ยวค่อยๆฮะ ตรงนี้แทงได้ครับผม ออกข้างไปครับ เข้ากลางที่จูนฮะ จูดเบิร์นไปครับผมจังหวะนี้ครับ ไม่ได้ครับ มีคนเล่นด้วยฮะ อะไรครับ อะไรครับพี่ อะไรครับลูกพี่ อะไรครับลูกพี่ มอฟฟี่ฮะ มอฟฟี่สะบัดหัวไม่พอครับ มอฟฟี่เป็นแบบมันตัวสูงทุกคน แล้วอย่างคือมันมันโหม่งโอเคด้วยนะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะฮะแต่แบบแบบไม่ดีมากนะครับผม อะไรครับลูกพี่ไมคอนมาดิไมคอนมาดิมาดิไมคอนมาดิ ไมคอนมาดิไมคอนเหรอไม่ใช่ไมคอนนะครับ เรียบร้อยไหม มาครับ เป็นแรกฮะ มาผมเปดี้ผมแบกสองสยองขวัญโทษทีเมื่อกี้แบกกี่ตัววะแบกสามป่ะแบกสี่ ตัวแรกเป็นหนึ่งตัวฮะเมื่อกี้เขาเข้าสามตัวป่ะวะ ผมมัวซัวละเรียบร้อยครับหลุยส์ฟิโก้ออกไปซ้ายจูดฝั่งซ้ายต่อฮะแล้วเบิ้ลหนึ่งสองกับจูดครับ จูดเข้าตรงนี้ครับเรียบร้อยไหมฮะหลุยส์ฟิโก้ครับเข้าซ้ายฮะ เข้าขวาผมเข้าขวาจังหวะนี้หลุยส์ฟิโก้ ปีเตอร์เช็คเหรอ ตอนนี้ได้ได้มันนะบอกก่อนมันจริงอันเนี้ย แม่ง สายฟรีเจอกับมหาเทพทูครับ <laughs> แต่เจอผมไม่ต้องจับและใส่เลยครับจูดเบอร์ลิงแฮม อ่า มันอันนี้มันครับ จูดเขาเป็นโชว์ไทม์ด้วยนะฮะโชว์ไทม์มันจูดมีสองร่างแล้วป่ะทุกคน จำไม่ได้นะครับ นี่ครับแล้วมอฟฟี่บอกเลยว่าพี่แกตัวสูงพี่แกขึ้นโขกดีครับแต่ถึงมอฟฟี่ไหมมอฟฟี่ขึ้นโขกฮะ จูด <laughs> ไม่ใช่จูด เดินสวนครับเรานำอยู่หนึ่งลูกนะฮะใหญ่ชะล่าใจไปทุกคน ชิบหายแล้วเพื่อน จิเลลีกสวยอ้าว โอ้ยผมเจอเอโต้ผมเมื่อกี้ผมกรี๊ดเลยอะ เอโต้แบบค่อนข้างจะวิ่งดีนี่ครับจังหวะวิ่งพี่แกนะ ผ่านครับไป วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเพื่อนวิ่งหน่อยไม่ได้ครับเข้ากลางฮะ เขาไม่วิ่งเลยครับ ทีนี้ครับเอาข้างครับฝากกลางครับอเล็กกิมันโดไปที่เปดี้ครับ และอเล็กกิมันโดวิ่งครับผมส่งให้อเล็กกิมันโดโอ้ไมคอนเขายืนดักฮะ ยืน match up ดักเลยนะครับผมโทษทีว่ะเชฟโก้เชฟโทษทีว่ะเชฟ โทษทีนะครับเชฟฮะ หมุนทุกคนไม่ได้ ซ้ายครับขึ้นเอาบอลหน่อยสวย หมุนครับหมุนครับหมุนครับไปครับผมอเล็กกิมันโดฮะ balance ค่อนข้างจะดีนะครับตัดเข้าตรงนี้ แล้วก็ฝากกลางครับผมไปที่มอฟฟี่ครับ มอฟฟี่ผมยังไม่เฉิดฉายเลยวะ มอฟฟี่ มอฟฟี่เข้าซ้ายฮะมอฟฟี่เข้าซ้ายมอฟฟี่กะหลอดม่วงแล้วเมื่อกี้ โอเคครับฟาบิโย เจอบอกเลยของจริง แตะทีนึงครับแล้วโยนงามงามาติดนะไม่เป็นไร เอาฟาบินโยได้หลอดม่วงๆก็หายดิเนี้ย เฮ้ยยังเซฟเลยว่ะ จังหวะผมยิงแบบแรงๆที่แบบเข้ากรอบดีๆเลยครับแบบเข้ามุมดีๆเช็คเซฟไปสองลูกมั้ยใช่ปะสองลูกปะ ผมยิงหลอดม่วงนะครับ สุดเดิมฮะมา มอฟฟี่ลูกพ่อ มอฟฟี่ลูกพ่อมา มอฟฟี่ครับขึ้นโขกไม่ตรงกรอบฮะ มอฟฟี่เรื่องค่าเรื่องค่าพลังเขาไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าแบบเล่นในเกมจริงๆเนี่ยเขาดีมากๆนะ ลูกโหม่งลูกแบบความเร็วเนี่ยดีมากเลยครับแต่ความเร็วผมยังไม่ได้ลองใช้ดีๆนะฮะ ผมเสี่ยวมากเลยรู้ปะ ตัวเราสู้เขาไม่ได้นะครับบางทีแบบเราพลาดนิดหน่อยเราอาจจะโดนเขายิงได้เลยนะ ชิบหายคนเดียวเอโต้โอเคหมงไม่ดีฮะหมงปิ้นไป
Two added minutes has been indicated.
หน่อย กองหน้าเขาแบบเป็นคู่หูที่แบบคนใช้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมแบบเคยไปไปดูคอมเมนต์นะแบบ มีโพสต์ถามอยู่นะฮะว่าแบบเออแบบ กองหน้าคุณที่คิดว่าใครดีสุดนะฮะสามตัวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคนจะบอกส่วนใหญ่นะครับว่าจะเป็นเชฟเชนโก้นะครับพี่เชฟแบบคนชอบเยอะมากเลยนะ เชฟเปิดมาฮะเคลียร์ได้โอเค โอเคแล้วนั่นเปล่าจบนะครับในครึ่งแรกนะครับผม เชฟนะครับมีคนแบบชอบเยอะมากเลยนะ แต่ถ้าเชฟในเกมอื่นๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่ะ แต่ในเกมของเราเนี่ยโอ้ย ตอนนี้ผมกินว่ะ เอาละสายฟรีมาครับผม มาชื่นใจหน่อยโอ้
Please turn your attention to the screen for information
โหสายฟรี ใครสายฟรีครับคอมเมนต์มาหน่อยแล้วฝากกดติดตามกันด้วยฮะเรามาสายฟรีด้วยกันเว้ยช่วยกันหน่อยเลยครับไปครับมอฟฟี่ขอ
attendance.
skill ติดหน่อยได้ไหมไปครับผมมอฟฟี่ครับอื้อหือ กองหลังเขาฮะเอ้ยผมลืมไปกองหลังเขาเตี้ยสองตัวนะครับมีปูโยกับตัวเนี้ยเตี้ยสองตัวนะฮะ แต่เจอผมอ่านครับลูดิเกอร์เข้ากลางตัวนี้ครับจูเลียงฝับไวครับโอเคเข้าในครับผมไปครับผมมอฟฟี่สวยงามครับเปดี้วิ่งฮะ มอฟฟี่มามอฟฟี่วิ่งมา โอ้ไมคอนไวจัดนะครับไมคอนไวเนี่ยฮะไมคอนไวก็จริง ไมคอนครับเอ้ยไมคอนดี โทษทีจะดีผมดีกว่า ผมไม่ตรงกับเพื่อนอ่านกลาง มาดิเข้ามาดิ มาดิเชฟมาดิ มาดิ เข้ามาดิหนู สุดเส้นเลยนะครับบอกก่อนสุดเส้นเลยนะฮะ เฮ้ยเพื่อนจูดไปดิแฮมต่อเพื่อนไปสวยครับไปดีครับดำทัดปั๊บปั๊บโอ้โหไม่ผ่านว่ะ อ่านกลางครับสวยครับจูดบริงแฮมฝากต่อแล้วมอฟฟี่ผมวิ่งไงมอฟฟี่ดึงมาครับ <laughs> มอฟฟี่สวยเอ้ยไม่ได้ครับติดใครเนี่ยเป๊ปเหรอ สวยครับเจลิกออกข้างครับเข้ากลางฮะ หาตัวส่งก่อนไม่มีตัวส่งชิบหายแล้ว
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
เพื่อน มา ตัวนี้ครับ ช่วยด้วยจูดเหรอจูดเหรอ เจอผมเข้าบอลไวหน่อยไหมล่ะ ริมเส้นครับ ตัวนี้ฮะ ฝาผมดึงมาครับดึงมาเอ้าอยู่หลังเขาอีก ใจเย็นครับทุกคน โอ้โหชิบหาย <gasps> รับหน้าครับโชคดีไปฮะ มัฟฟี่ยังไม่เฉิดฉายเลยวะ กะกะจะเอามัฟฟี่เฉิดฉายนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะคลิปเราสามารถเปลี่ยนคอนเทนต์กันได้นะครับ คอนเทนต์แบบนี้มาก็อาจจะคอนเทนต์นี้เลยนะฮะ สายฟรี vs เทพทู <laughs> เทพทูของจีกันเนี้ย โดนครับช้าฮะ ก่อนเขาส่งเขาส่งช้านะครับ สุดท้ายจะโดนลงโทษปกติครับ มัฟฟี่เป็นฮะ แทงไม่ดีครับผมไม่เป็นไร จังหวะนี้วิ่งมาโดนครับโดนครับไม่โดนฮะ บอกแล้วเชฟเชนโก้วิ่งครับ เชฟวิ่งยังไงครับเคลียร์ได้ครับดิเจม ว้าว ทุกคนเห็นปะผมบุกเยอะนะเว้ยเกมเนี้ย บุกเยอะนะเว้ยแต่ยังจบไม่ลงนะครับจบได้แค่ลูกเดียวอ่ะมันยังแบบ อันตรายอยู่นะฮะเราจบได้แค่ลูกเดียวนะครับผมต้องเปลี่ยนตัวนะครับ คลิปนี้เราได้เปลี่ยนแล้วนะฮะ คอนเทนต์เปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงนะครับ ไม่โรดิโก้ ผมว่าถ้าเจอนี้ไปน่าจะหนาวอยู่นะฮะปาเป้ แล้วก็โรดิโก้ยืนขวานะครับ เดี๋ยวเจอโรดิโก้ผมจะตัดเข้าในเดี๋ยวรู้เลย ยืนซ้ายดีกว่า นะฮะ กองหน้าผมจะเปลี่ยนดีกว่าหรือเป็นมัฟฟี่ตัวเดิมนะฮะเอาจริงเอาจริงเอาเป็นอิมโมเบเล่ก็ได้นะครับ แต่มัฟฟี่ผมเอาหยิบเป็นมัฟฟี่ตัวเดิมแล้วกันนะฮะ ถ้าถ้ามัฟฟี่ไม่ไหวนะครับค่อยเปลี่ยนนะ ไม่ไหวค่อยเปลี่ยนนะครับมัฟฟี่นะ แต่มัฟฟี่ผมยังฟิตปังอยู่นะครับ
Substitution on the field.
ยังเหลือรอดอยู่นะฮะ
Pep
ยิงไม่เข้าหรอกจริงไกลนะครับ ไกลมากนะครับ ยิงเข้ายาก
Number ten.
ต้องแบบคนแบบมือขมังจริงๆนะฮะถึงยิงเข้าได้นะครับว่าจะเปโร่วะ
Number twenty-one.
ผมปล่อยเลยก็ได้ ให้เขาลองดูฮะ โอเค
Coming on the field.
มันไม่ยองผมเจ๋วอยู่ครับ โยนไกลครับผมโทษทีครับพี่ชาย เบอร์นี้ฮะมัฟฟี่ มัฟฟี่สูงกว่าครับ โทษทีครับ ไปเลยครับผมลิเจม แล้วมัฟฟี่ฮะ มัฟฟี่ผมรอเลย มัฟฟี่ครับผม มัฟฟี่ เอ้ย ไม่เข้าครับ ลิเจม มัฟฟี่ เอ้ย มาเลย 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 นี่เดี๋ยวเจอผมเป็นไง หมัดชุดไปทีนึงเมื่อกี้ <laughs> เจอผมใช้หมัดชุดไปทีนึงครับ โทษทีนะ ไปลงมาก็ยิงเลยฮะ สไตล์ pro player โทษทีครับผมอ่าน แทงเบิ้ลมา ชิบหายเลยเลยเนี่ย <laughs> หาไม่ทันครับ ไมคอน แทงไปให้เชฟ เชฟ อุ้ยตัวลีกดีนะครับตัวลีกร่างฟรีเนี่ย ร่างฮาวีนะฮะ ถึงครับผม โอเค สวัสดีครับจูดครับ โอ้โห ชิบหายแล้วเพื่อน แต่บอลโอเคเพื่อนฝากอเล็กกิมิโด ฝากที่อเล็กครับผม อเล็กใหม่ฮะ ไปครับ ใหม่คงไมคอนก็มาดี โอ้ไมคอนแม่งขายาวจัด ขายาวเกิน อ่านครับ อ่านกลางฮะ ผมอ่านกลางครับผม โยนเปล่า โยนมาผมรอเคลียร์นะ คนหนึ่งจูด จูดอยู่ข้างหน้านะ โอ้โหเอ้ย จูดไปครับ
Two added minutes has been indicated.
ตัวนู้นฮะ ไปครับผม โอ้โรดิโก้ไม่น่าตัดนะทุกคนเนาะ เสียดายครับ อ้าวฝากครับ ไวครับ ไวครับ โรดิโก้ครับ ไปครับผม โรดิโก้ แต่ทีนึงครับ ตับเสาสอง เรียบร้อยไหม โอ้โห ไม่เรียบร้อยว่ะ ลูกที่สามไม่มาครับ โห เกมนี้เราค่อนข้างจะบุกเยอะนะครับ แต่ได้แค่สองลูกครับ ผมจบไม่ลงนะ อีกอย่างหนึ่งคือ พีเจเขาค่อนข้างจะเหนียวด้วยนะครับ แม่งเอ้ยดิ ทีมเขาคือแบบเวอร์จัดนะฮะ เวอร์อลังการจัด <laughs> นี่ฮะ ตานี้ครับ ใครไปเป็น of the match นะฮะ
Members of the crowd, I'd like
โอ้ดูพีเจเขาครับฝั่งเขาคือพีเจเขาเซฟสุดเลยนะฮะ
to join a very special birthday.
ดูดิ ดูทีมเขาดิ อ่า คือเป็น epic ใหม่หมดเลยนะฮะ epic boost หมดเลยนะครับผม epic กลับไม่มีสักตัวเลยนะ โอ้โห งามๆเลยนะแต่ละตัวผมอยากได้วีล่าเลยนะแล้วก็เมสซี่ร้อยห้านะฮะ แล้วก็เชฟเชนโก้เนี่ยเอ้ยเขาเปลี่ยน ฮะ นี่คือใครวะเนี่ย <laughs> นี่ครับแล้วก็มีดาวิดบียานนี่ครับ ของเรานะฮะของเราอย่างนี้ ดูทีมเราเนี่ยครับสายฟรีของจริงนะฮะบอกเลยสายฟรีเจอกับเทพทูได้เลยนะครับคลิปนี้ นี่ฮะสายฟรีเราเป็นเปดี้นะครับตัวตึงจัดนะฮะเปดี้นะครับ หลอกไปสองนะฮะแล้วก็ปั่นโค้งๆนะครับมีเปดี้นะครับแล้วก็มีนี่ฮะ เอบาเป้นะครับมาช่วยทำประตูของตัวเองได้นะครับ แล้วตอนครึ่งหลังนะฮะลงมาปุ๊บทำเลยนะฮะ หรือเจมส์ก็ assist นะครับผม แล้วก็นี่ฮะดูดิ แต่ตัวเรานะฮะก็ไม่ใช่แบบเล่นๆนะครับบอกก่อนนะฮะคลิปนี้ตอนแรกจะทำเป็นอ่ามอฟฟี่นะครับผมรีวิวมอฟฟี่นะแต่คือผมต้องเปลี่ยนแล้วละเพราะคลิปนี้นะฮะเราเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับเราเจอทีมเขาอะมันตึงจัดนะฮะ เขาจะบ้านะครับผมใครเป็นสายฟรีนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะโอเคปะ <laughs> โอเคครับทุกคนนะฮะหากคนดูชอบคลิปนี้ครับผมแบบเจอสายแบบเติมแบบเนี้ยฟรีเจอเติมนะฮะ มันมากๆนะครับมันแบบได้ดูนะครับว่าแบบเออตัวมันอาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายครับกับการที่เราแบบจะสู้กับสายเติมได้นะครับผม นะฮะ บอกก่อนนะครับ สายเติมเนี้ยผมว่าตัวนักเตะเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวข้องนะฮะแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะแบบเต็มร้อยแบบแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมอาจจะแบบเป็น อ่าสัดส่วนน้อยมากๆนะครับในการแบบพวกนักเตะนะฮะ เพราะว่านักเตะฟีเจอร์นักเตะแลกฟรีส่วนใหญ่ก็ค่าพลังอะไรก็ไม่ได้แตกต่างกับพวก epic อะไรมากมายนะครับแต่มีแตกต่างอยู่นะฮะในแบบบางส่วนที่แบบเห็นชัดนะครับผมอย่างเช่นแบบอ่า Showtime มาใหม่ในอ่าแพ็คล่าสุดนี่ครับ ไอ้บิตโคเลอร์สักอย่างอะไอ skill ปั่นนะครับผมที่แบบมีของเคซ่ากับซาร่านะครับอันนั้นคือแตกต่างชิบหายแม่งโคตรโกงนะครับ skill น่ะปั่นเป็นเข้านะฮะไม่อยากเจอเลยครับผมเอาจริงนะครับ แล้วก็พวกแบบแตกต่างก็จะมีแบบพวกค่าพลังที่แบบเวอร์เวอร์แบบพวก epic Showtime อะไรเนี่ยบางตัวที่แบบที่แบบค่าพลังเวอร์เวอร์นะฮะพวกเมสซี่นะพวกแบบ epic แบบที่มันตึงๆนะครับค่าพลังแม่งเวอร์จัดนะฮะถ้าเทียบกับพวก พวก feature Player of the Week อะไรต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเป็นพวกอ่าของ รีวิวมอฟฟี่นะครับตัว bug ของเรานั่นเองนะครับ แล้วรีวิวมอฟฟี่เสร็จนะฮะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเลยนะก็จะเป็นรีวิวเควินเดอะบอยร่างแรกดราก้อนบอลห้าดาวนะครับผมตึงๆแน่นอนนะฮะแต่ละตัวนี้ครับโอเคครับ ก็จบแล้วนะครับผมหากคนดูชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปสู่หนึ่งแสน sub นะฮะอยากไปแล้วนะครับผมตอนนี้ขอให้ สองหมื่น sub ก่อนได้ไหมขอไต่ไปเรื่อยๆนะครับแต่หนึ่งแสน sub คือเป้าหมาย ขอภายในแบบหนึ่งเดือน <laughs> เดี๋ยวได้เหรอแต่สู้ครับต้องสู้ไปโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะบาย